เลยนะขึ้นพร้อมนะ
บอกบิวหันหน้า หันหน้าไม่ต่อปาก
หันหน้าแล้วไม่จ่อปาก เอายังพี่ปุ๊กพี่ก้า
เริ่ม เริ่ม
เอ่ยข้าบาท ชนชาติไทย เปรียบเรือใหญ่ ใน คงคา คลื่นร้าย กลำตายมา ต่างมุ่งหน้าฝ่าพอง ภัย พี่น้องไทยเราเอ๋ยอย่ามัวละเลยมรดกไทยเรา ลูกหลานคนอีสานสืบสานตำนานพื้นบ้านไทยเอ๋ย ผิดพลั้งประการใดขอกราบขอไหว้ยกคุณไว้เอ๋ย เพลงพื้นบ้านของภาคกลางเพลงพื้นบ้านของภาคกลางเป็นของสูงล้ำให้อยู่ยั่งยืนเอ่ย เพลงพื้นบ้านของภาคกลางเพลงพื้นบ้านของภาคกลางเป็นของสูงล้ำให้อยู่ยั่งยืน
มาเถิดมา ร่วมรัก สามัคคี ทั้งน้องพี่ เหนือกลางอีสานใต้ ถวายแด่ พ่อหลวง ของปวงไทย เทิดไทย ราชัน ขวัญประชา
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัวเหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง ประนมมือถึงสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ
พระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้าหมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวังในหลวงของแผ่น ดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
หยดน้ำหยาดเหงื่อพระ องค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพาน
ในหลวงของแผ่นดิน
ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน
ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาล
ใต้ร่มพระบริบา ลสุขสราญด้วยความร่มเย็น
สุขสราญด้วยความร่มเย็น
และนี่คือการแสดงจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้ง นะครับซึ่งมาในชื่อชุดการแสดงสี่ภาคหนึ่งแผ่นดินลูกพ่อสยามินมนุษยศาสตร์รักชาติไทยนั่นเองนะฮะ ซึ่งในช่วงนี้นะครับเปิดการซื้อนะครับ พวงมาลัยและดอกไม้ครับ แฟนคลับนะครับของคณะมนุษยศาสตร์นะครับในช่วงนี้นะฮะก็เปิดให้จำหน่ายนะครับในการซื้อพวงมาลัยแล้วก็ดอกไม้แล้วนะครับอ้าวน้องๆมนุษย์คนไหนที่ยังไม่ได้ซื้อตอนนี้เปิดแล้วนะ ซึ่งในช่วงนี้นะครับพี่จะนับ3นะช่วงนี้อ้าวมอบดอกไม้ได้เลยครับ มาเลย เอาเร็วเดี๋ยวหมดเวลานะจับแค่2 นาทีเท่านั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ เวลาเหลือบนแค่จอด้านบนเท่านี้เท่านั้นนะคะ ที่ว่าจะเป็นการมอบดอกไม้นะคะ เหลือเพียงแค่นี้เท่านั้นนะคะ ตอนนี้เหลือเพียงแค่1นาที23วินาทีค่ะ
เอาฝั่งนู้นนะฮะฝั่งนู้นนะครับเราเหลือเวลาอีกประมาณ1 นาทีเท่านั้นนะฮะต้องรีบนิดนึงแล้ว ต้องบอกก่อนนะครับว่าในการแสดงเนี่ยนะฮะดูคะแนนหนึ่งอย่างเลยก็คือว่าตรงคอนเซปต์หรือเปล่านั่นก็คือการบ่งบอกออกมานะครับว่าคณะของเราเป็นแบบไหนนะครับอย่างวันนี้ครับคณะมนุษยศาสตร์ของเรานะฮะก็บ่งบอกออกมาเนาะว่าความเป็นมนุษยศาสตร์ของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะซึ่งคะแนนก็จะมี100คะแนนด้วยกันนะคะเป็นความสามารถพิเศษของผู้เข้าประกวด40คะแนนความคิดสร้างสรรค์สวยงาม20คะแนนค่ะการมีส่วนร่วมของคนในคณะนะคะ20คะแนนและมีการแสดงตรงตามคอนเซปต์20คะแนนรวมเป็น100คะแนนนะคะซึ่งการตัดสินความสามารถพิเศษนี้นะคะก็จะนับรวมว่าใครที่จะเข้ารอบ5คนสุดท้ายของแต่ละประเภทนะคะคือดาว5คนและเดือน5คนค่ะ
ถูกต้องครับ เหลือเวลาอีก30 วินาทีนะครับมีเพิ่มเติมไหมเอ่ยจากน้องๆคณะมนุษย์นะฮะ และคนอื่นๆเราก็สามารถมอบให้ได้นะครับพี่น้ำไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคณะของตนเองเท่านั้นนะยอดเยี่ยมนะฮะ
ใช่ค่ะ นี่มี2รางวัลนะคะที่ตัดสินจากรางวัลนี้นะคะนั่นก็คือรางวัล Popular Vote นะคะแล้วก็รางวัลหวานใจ Heartbeat นั่นเองนะคะ
นับครับ5 4 3 2 1ปิดโหวตครับ
ปิดโหวตสำหรับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะกับในการแสดงชุดแรกค่ะแล้วก็เริ่มเปิดจำหน่ายดอกไม้นะคะของในคณะต่อไปนั่นก็คือคณะลำดับที่2ที่จะมาทำการแสดงในวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยู่ในคณะลำดับถัดไปนะคะนั่นก็คือคณะอัญมณีศาสตร์และประยุกต์ศิลป์นะคะก็เตรียมที่จะซื้อดอกไม้ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะ
นะครับซึ่งคณะอัญมณีศาสตร์และประยุกต์ศิลป์นะครับ น้องๆ B5 นะครับน้องสุลต่านนะครับวรพจน์ขาวสะอาดและดรีม G5 ครับสุธิการสะอาดนั่นเองนะครับกับคณะอัญมณีศาสตร์ในชื่อชุดการแสดงสโนไวท์กับเจ้าชายฟิลิปครับ
ใช่แล้วนะคะสโนไวท์กับเจ้าชายฟิลิปนะคะจากในคณะอัญมณีศาสตร์และประยุกต์ศิลป์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันได้เลยแต่ว่านี่คุณมอสในดิฉันสังเกตเห็นด้านหลัง <laughs> ว่าตอนนี้เนี่ยมีการทำความสะอาดด้านบนเวทีนะคะเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวต้องบอกว่าคณะมนุษยศาสตร์นะคะรอบนี้มาเนี่ยนะคะพอเสร็จแล้วและแสดงเป็นคณะแรก
ครับ
นะคะเราก็ต้องมีการเคลียร์เวทีกันนิดนึงนะคะก่อนที่เพราะว่าถ้าเกิดคณะต่อไปมาเนี่ยเดี๋ยวเกิดแบบอุบัติเหตุแบบลื่นล้มหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะเพราะอุปกรณ์เยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับการกดไลค์นะครับในแฟนเพจ Race on the Moon นั่นเองนะฮะ มี โทรศัพท์ก็เอามากดได้เลยนะครับเดี๋ยวในช่วงนี้นะครับเราให้น้องๆทั้งสองคนนะครับจากคณะมนุษย์นะครับกลับเข้าไปพักผ่อนได้นะครับโอเคนะฮะปรบมือให้กับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ยอดเยี่ยมมากๆเลย
ค่ะ ใช่นะคะ อย่าลืมนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายหรือไม่นะคะอยู่ที่พวกเราเนี่ยร่วมเป็นผู้ตัดสินนะคะนั่นก็คือรางวัล Popular Vote ร่วมซื้อดอกไม้แล้วก็พวงมาลัย Heartbeat ได้เลยนะคะ
นะครับถ้าในช่วงนี้พร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคณะอัญมณีศาสตร์ครับกับชื่อชุดการแสดงสโนไวท์กับเจ้าชายฟิลิป